สวัสดีครับทุกคนนะครับและเกมนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่านะครับก็อาชีพที่พี่เลือกเล่นเนี่ยก็จะเป็นอาชีพแวมไพร์ทุกคนและมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าอาชีพแวมไพร์ของพี่เนี่ยมี talent ของ Berserker ทุกคน 4 ดาวด้วยนะครับซึ่ง talent นี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่าถ้าตัวละครของเราเลือดลดเนี่ยมันจะทำให้ damage ในการโจมตีระยะประชิดเนี่ยแรงขึ้นนั่นเองทุกคนยิ่งเลือดลดลงมากเท่าไหร่ยิ่งตีแรงขึ้นเท่านั้นนะครับมันจะโหดสักแค่ไหนทุกคนไปดูกันนะฮะและเกมนี้พี่ต้องอาศัยอยู่ในเขาวงกตให้ครบ 99 คืนด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับเมื่อรับชมคลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันทุกคนไปครับลุยหากใครอยากได้คลาสไซบอร์กสุดเจ๋งและคลาสอื่นๆใน map 99 คืนในป่าต้องที่ DD Shop มีทั้งการกด game pass อัพเลเวลคลาสฟาร์มเพชรและยังมีไอเทมเจ๋งๆใน map ดังต่างๆอีกเพียบจัดเต็มครบจบในที่เดียว มาทุกคนนะฮะเกมนี้เหมือนเดิมพี่ก็เลือกอาชีพแวมไพร์ที่จะเข้ามาเล่นนะฮะ ก็ตัดไม้แค่2ต้นพอทุกคนรู้สึกว่า ขี้เกียจตัดไม้นะฮะน้องๆอาจจะชอบตัดแต่พี่นี่โคตรขี้เกียจเลย <laughs> เอาออกฟาร์มกันทุกคน เก็บอะไรได้ก็เก็บมาแต่พี่เน้นเก็บเชื้อเพลิงนะครับอ่ะโอ้โหเป็นไฟฉาย โอเคเฮ้ยทำเด็กคนที่1ว่ะทุกคน เฮ้ยแต่ว่า กองไฟเรายังไม่เลเวล3ถ้ำมันน่าจะยังเข้าไม่ได้ทุกคนแต่เปิดกรงได้เฉยๆนะพี่ว่า อ่ะลองเอากุญแจไปเปิดดูนั่นไงพี่ว่าแล้วนะครับ เห็นไหมมันติดอ่ะก็ฟาร์มก่อนทุกคน นี่ครับตอนนี้กองไฟเราเลเวล3แล้วนะฮะทำเด็กคนที่1น่าจะเข้าได้แล้ว โอ้โห ถุง ไม่ต้องเดือดร้อนน้องต่ายแล้วนะฮะว่านี้ ฟาร์มไปทุกคนเน้นเชื้อเพลิงเน้นเชื้อเพลิง นี่ครับกองไฟพี่เลเวล4แล้วเป็นไงตัดไม้แค่2ต้นแค่นั้นนะฮะ อ่ะเราก็มาช่วยเด็กคนที่1ต่อเลยจังหวะนี้ มาน้องพี่มาช่วยแล้วน้องนะน้องนะน้องนะ <laughs> โอเคครับออกฟาร์มกันต่อนะเด็กตอนนี้ก็ยังอยู่ในถุงอยู่เลย อ่ะ เก็บมาครับทงทางทานถังน้ำมงถังน้ำมันหุย bandage อยู่ทางนู้น เก็บไม้หมดเก็บไม้หมดถังน้ำมงถังเชื้อเพลิงนะฮะ อ่ะ นี่ฮะคลังอาวุธ โอ้ยไอโบตามเยอะว่ะ เดี๋ยวขอเคลียร์พี่โบก่อนแล้วกันจังหวะนี้ทุกคน มาฮะพี่โบเรา ไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะนะยังไงวะนะ โบโบ ไอโบ วนไปวนไปวนไปโหดไหมล่ะเป็นไงทุกคน แวมไพร์ฮะ talent ของ Berserker Talent ของ Berserker 4ดาว นะครับ รู้สึกว่า talent นี้นะฮะถ้าเลือดเรายิ่งน้อยเนี่ยยิ่งจะมี damage แรงขึ้นทุกคน มาฮะวันที่3เราก็ หาตั๋วเฮ้ยลั่นไปทีหาตั๋วเข้าเขาวงกตหน่อย และเกมนี้อย่างที่รู้กันเราจะมาอาศัยในเขาวงกตให้ครบ99คืนนะฮะ วิ่งหนีกวางในเขาวงกตกันดีกว่าทุกคนเฮ้ยลงว่ะ ทำทรงเหมือนไม่ลงแต่ก็ลงนะฮะมา โยนห่วงใส่ขวด โยนไปครับโยนไป โอเคสวยทุกคนไปเข้าเขาวงกตกันเรา เข้ามาแล้วฮะสำหรับตัวเขาวงกต ตอนนี้เขาวงกตเรามันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะเปิดกล่องก็ ลุ้นพวก potion นะครับ potion ก็รู้สึกว่าไม่มี damage หรือเปล่าลองโยนดูแล้วนะ นี่ครับก็วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเรื่อยๆเจอแล้วเนี่ย ทางนั่นไงกล่องเจอกล่องพอดีทางตันด้วยนะครับเนี่ยฮะ ไปเก็บไป เดี๋ยวลองเก็บเอาไว้โยนนะทุกคน นี่ครับวิ่งไปวิ่งมาก็เจอกับ หีบศพนะฮะสิ่งที่เราต้องการคือเคียวเท่านั้น ถ้าไม่ได้เคียวออกเกมเลิกเล่นปิดคลิปนะฮะ <laughs> เป็นไรขอเป็นเคียวได้ไหม จบเคียวไป เรียบร้อยครับ <laughs> ได้เคียวอ่ะทุกคนไม่ต้องออกเกมแล้วนะฮะ เดินวนสัก 2-3 รอบนะฮะแล้วก็เก็บขึ้นมาทุกคนนี่ฮะเคียวที่เราต้องการเป็นไง ของฟรีจากอาชีพมันฟันเบากว่าในหีบนะทุกคนนะ นี่ครับเอาฟาร์มต่อครับเจอโบสถ์เราก็ต้องมาหลอยเก็บ bandage ทุกคน ของดีของดีอยู่ในโบสถ์ฮะ ได้ bandage มา4ชิ้นนะ ไป หลอยเสร็จแล้วก็หนีฮะจังหวะนี้ อุ้ยกล่องปฐมพยาบาลชุดใหญ่ เก็บมาเก็บมาเก็บมาหมดอุ้ยกระเป๋าเต็มแล้วอะไรวะ ฟาร์มกำลังเพลินๆนะฮะ อ่ะเฮ้ยกล่องแดงกล่องแดงกล่องแดงทุกคน <laughs> ลีลานิดนึงนะฮะ ขอเป็น อะไรก็ได้มา เอาเรียบร้อยฮะเป็น shotgun ไปเราออกฟาร์มกันต่อฮะจังหวะนี้ ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆฮะโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวใจเย็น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  โอ้โหตกหลุมนะฮะมันเลยติด slow ทุกคนมาไหมมาดิ กลัวที่ไหนนะพี่โบนู่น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  เข้ามาฟาร์มในนี้ดีกว่าทุกคนนี่ครับ ความโหดของแวมไพร์ที่มี talent ของ Berserker ทุกคน เลือดเรายิ่งลดเรายิ่งตีแรงนะฮะ combo กับเคียวทุกคนถึงเลือดเราจะลดนะฮะตีไปสัก 2 3 4 ทีเนี่ยเลือดเราก็เด้งนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เล่นสนุกเล่นสนุกบอกเลย มาครับเปิดกล่องครับโอ้ยไรเฟิลกล่องทองเป็นไรเฟิลว่ะ เก็บไม้หมดฮะ ไปขึ้นไปบนหอคอยเป็นอะไร โอ้โหเกาะเหล็กไม่ขอเก็บละกัน พี่ว่าเสื้อแวมไพร์เนี่ยน่าจะดูดีสุดแล้วนะฮะถ้าเราจะอาศัยอยู่ในเขาวงกต เพราะว่าเราต้องอาศัย passive เด้งเลือดของตัวเสื้อนะเฮ้ยเค้กเอ้ยหัวติด โอ้หัวติดไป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 ขึ้นไป กินเค้กก่อนหิวพอดีนะครับจังหวะนี้โชคดีที่เจอเค้ก <laughs> เอาเปิดกล่องไปทุกคน อ๋อไฟฉายไม่เก็บก็แล้วกันจังหวะนี้ มาครับกลับฐานมาทุกคน เจอลัทธิ2ตัวเพราะว่ามันเป็นคืนแรกไง นี่ไง1ที2ทีครับ เก็บ ใส่เชื้อเพลิงให้เรียบร้อยฮะกองไฟเราเลเวล6ไหมเนี่ย ถึงบ้านเลเวล6ไม่น่าถึงนะพี่ว่า อ่ะถึงก็ดีนะครับไม่ถึงก็ออกฟาร์ม อ้าวเฮ้ยถึงเฉย ตอนแรกคิดว่าจะไม่ถึงนะฮะ นี่ครับวิ่งฟาร์มกันต่อทุกคนเจอถ้ำหมีนะฮะเด็กคนที่3เดี๋ยวเรามาลองความโหดร้ายของอาชีพแวมไพร์ที่มี talent Berserker นะฮะ นี่เป็นไง โอเคเหลืออีกตัวหนึ่งว่ะเลือดแค่นี้ไม่น่าพอนะเดี๋ยวเราขอกิน bandage สักหนึ่งอัน มาครับวนไปวนตี1 1หมีทุกคนนี่ฮะ2 3 4 5เฮ้ย6ที <laughs> แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมหมีมันกัดเราไม่โดนสักครั้งทุกคนโอ้โหโคตรโหด อ่ะเปิดกล่องดูดิเป็นอะไร ปั๊บอุ้ยขวานแดงเอาเก็บไปก่อนนะครับ มานี่มาพี่มาช่วยแล้วน้อง กลับบ้านกับพี่ ออกฟาร์มต่อครับเดินไปเดินมาเช็ค stronghold หน่อยเฮ้ยมันเข้าได้พอดีทุกคน โอเคจัดเลยพี่ชาย stronghold นะฮะ มา นี่ครับนี่ครับ stronghold ครับเลเวล1ครับ มันก็ไม่คณามือหรอกครับสำหรับแวมไพร์ที่มีเคียวเป็นไง แวมไพร์พี่เลเวล3นะทุกคนตอนนี้อ่ะบอกเลยว่าโคตรติดเลยแวมไพร์นะฮะเป็นอาชีพที่เล่นโคตรสนุกนะสำหรับสายประชิดนะครับ แบบสายบวกสายชนสายบูเนี่ยแนะนำเลยนะอาชีพนี้นะ นี่ครับสายยับสายยับพอมันเลเวล3เนี่ยพอมันดูดเลือดใช่ไหมหลอดเลือดทางซ้ายมือเราเต็มอ่ะ มันดูดเลือดเยอะขึ้นไงทุกคนพี่ก็เลยชอบนะเนี่ยครับ กึ่งแบบว่ากึ่งอมตะได้เลยนะ ถ้าไม่นับว่าจะหิวตุยนะ <laughs> แล้วหิวแล้วทำทรงหิวตุยบ่อยซะด้วยดิ สภาพ ต้องไปหาถุงลาวาไหมเนี่ยเกมนี้ เปิดกล่องออกมาเป็นโอ้โหคูในว่ะทุกคน อ่ะ เปิดกล่องเพชรครับเก็บกล่องเพชรไปเพชร5เม็ด สวยๆ ดูดิเพชรพี่ก็ไม่เหลือแล้วจากร้อยกว่าเพชรนะฮะเหลืออยู่7เพชรเนี่ยตอนนี้ เอาไปสุ่ม talent เล่นอีกหมดแล้วนะฮะ ไปทุกคน นี่ฮะโหมันจะหิวนี่ไงอย่างที่บอกนะครับ กลัวอะไรไม่กลัวนะครับกลัวหิวตุย นี่ฮะ หวังว่าในกระเป๋าเรามันจะมีเนื้อนี่ไงมีเนื้อเดี๋ยวเอาเด็กออกก่อนทุกคนนี่ครับมีเด็กอยู่คนนึง เดี๋ยวหลงเอาไปใส่ในฐานนะเพราะว่าเด็กพวกนี้เนี่ย เขาจะต้องไปอยู่ในเขาวงกตเป็นเพื่อนพี่นะพี่กลัวผีหลอกในเขาวงกต <laughs> โอเคมีเนื้อน่าจะเป็นเนื้อนะเนื้อเกือบหมดนะครับไม่น่าจะมีเด็กโอเคเด็กเอาออกไปแล้วไง บางทีก็ช่วยไปช่วยมาหลงหลงลืมลืมลืมนะฮะ เด็ก2คน3คนอยู่ในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย โอเคทุกคนวิ่งไปวิ่งมาครับวันที่6ฮะ ช่วยเด็กคนที่4เลยเรามี shotgun เรารีบเลยจังหวะนี้ shotgun สอยเลยครับ เป็นไงโคตรตึง ยิงเละหมดอะ shotgun โคตรแรงยิงหัวหมีประมาณ2นัดมั้งทุกคนตุยนะครับจังหวะนี้อู้เดี๋ยว อ่ะ ไม่ขอเพิ่มเลือดแล้วกันนะครับเปลือง med kit เราจะได้เล่นแบบระวังระวังนิดนึง เป็นไง นี่ฮะเลือดแค่นี้โดนหมีทีเดียวตุยแน่นอนทุกคน นี่ฮะโอเคเรียบร้อยไป ช่วยเด็กกัน ขอเป็นกล่องแดงได้ไหมทำคนที่4อ่ะ โอ้โหเป็น med kit เลยว่ะไม่ได้เปิดกล่องด้วยนะครับไปไอ้น้อง ไปอยู่ในเขาวงกตกับพี่ นี่ครับวันที่6ตอนนี้เด็กกี่คนแล้ววะ เด็ก3คน เด็ก3คนทุกคนนะครับตอนนี้ยังขาดเด็กอีก1คนเนี่ยฮะเด็ก3คน เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเด็กอีก1คน มาครับวิ่งไปวิ่งมาก็เจอแล้วครับสำหรับเด็กคนที่2นะฮะตัวคนนี้เป็นเด็กคนสุดท้ายนะฮะก็คือ อยู่หน้าถ้ำของพี่โบอัลฟานั่นเองทุกคน นี่ฮะ2ฮิตตุยปกติมัน3ฮิตปะ ถ้าจำไม่ผิดมัน3ฮิตนะครับนี่แหละทุกคน passive ของ Berserker นะฮะแล้วเลือดเราไม่เต็มไง มันก็จะตีแรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับโคตรตึงอ่ะบอกเลย อ่ะตอนนี้เด็กทั้ง4คนก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะที่เหลือก็ จะมีแค่ตัดไม้ใช่ไหมดูฐานพี่ดิ ไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคนคือแบบหลงเหลงอะครับมีแค่อะไรวะมีแค่แผนที่อันเดียวนะครับ นี่ฮะตอนนี้เริ่มตัดไม้แล้วทุกคนเรามีขวานแดงอยู่1อันครับตัดไม้สนุกมากเลยอุ้ยตัดไม้สนุกจังเลยพี่ชอบตัดไม้มากเลย สนุกจังโว้ยตัดไม้อะครับสนุกมากเลย มันไม่ได้สนุกขนาดนั้น พี่ชาย มาทุกคนหลังจากที่ตัดไม้ผ่านไปนะครับมีไม้อยู่199ชิ้นนะพี่ก็จะเริ่มคราฟโต๊ะคราฟก่อนเลย1 2 3นะครับแล้วก็คราฟเตียงทุกคน นี่ครับ ประมาณนี้แล้วก็เหลือไม้119เลยเหรอเดี๋ยวนะเอาเตียงไปวางก่อนนะครับ เตียงที่1ทุกคน เตียงที่2อันนี้นะฮะ เนี่ยฐานเรามีแค่เตียงเนี่ยทุกคนกับแผนที่เอาเดี๋ยว ขาดอีกหนึ่งเตียงเหรอแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวคิดว่าซื้อมาครบแล้วนะครับ อ๋อนี่ไงเตียงอันแรก ไม้เหลืออยู่99ชิ้นทุกคน นี่เป็นไง ก็เท่ากับว่าเราคราฟโต๊ะคราฟตั้งแต่เลเวล1 2 3ใช่ไหม1 2 3เนี่ย1เนี่ยครับโต๊ะเนี่ยนะดูนะ1นี่ครับโต๊ะที่1โต๊ะที่2โต๊ะที่3นะครับแล้วก็สร้างเตียง4เตียงใช้ไม้ทั้งหมด100ชิ้นทุกคน เป็นไง โต๊ะคราฟที่4เราไม่ได้คราฟนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการอะไรแล้วนะฮะ หลังจากนั้นพี่ก็ตัดไม้ต่อนะครับสะสมไม้ครบ200ชิ้นนะฮะก็สร้างแปลงแครอท20แปลงทุกคนเอาไปลองปลูกในเขาวงกตดูนะครับดูดีว่า มันจะปลูกได้หรือเปล่าในเขาวงกตเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องออกมานะครับ โอ้โหแดงแป๊ดเลยทุกคน สรุปแล้วนะครับพี่มองว่าในเขาวงกตมันปลูกแปลงแครอทไม่ได้ ฉะนั้น เราก็ต้องเอาไปปลูกข้างหน้าถ้ำเดี๋ยววะ แต่ก่อนไปหน้าถ้ำนะครับเดี๋ยวพี่เอาเด็กมาวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน นี่แหละฮะ เพื่อนของเรานะฮะเด็กน้อยทั้ง4คนเองมานั่งอยู่ตรงนี้แหละ นี่ฮะนี่คือที่ของเองปลอดภัยที่สุดแล้วตรงนี้เฮ้ยโบ โบโบโบไม่เกี่ยวโอ้โหโบเกือบตุย เฮ้ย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 แกะแกะแกะ เดี๋ยวหลบมันก่อนทุกคน ดูจุกแกะเล่นนะครับ ดูการจุกขั้นเทพ ทำอะไรไม่ได้หรอกมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกทุกคนนี่ฮะเลือดลีเลือดลีจุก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 เป็นไงจุก ไอ้โบโบโบไม่เกี่ยวดิเบื่อไอ้โบอ่ะ โบมันชอบมาหลอยขาเราอ่ะเฮ้ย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 โดนไหมเนี่ย โอ้ยไม่โดนติดเสาอยู่ติดเสาอยู่เฮ้ยมันติดเสาอยู่ทุกคน แต่ถ้ามันควิดอีกทีนึงอ่ะน่าจะโดนเนี่ยไอ้เนี่ยน่าจะโดนอุ้ยหลบก่อนหลบก่อน อ่ะดูดิ ไอเนี่ยมันตบไม่โดนแต่ถ้าชนน่าจะโดนดูนะปั๊บเห็นไหม พอมันขวิดแล้วเข่ามันทะลุออกมาไงทุกคนเดี๋ยวทางตันทางตันทางตันเดี๋ยวหลบก่อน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  วิ่งเข้าวิ่งเข้าพี่ชายพี่ชายวิ่ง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  ไป นี่ครับฟิว ไปแล้วเราก็จุกหลบ <laughs> เป็นไง นี่ฮะโดนปะวะอ๋อเช้าพอดีโธ่ หลังจากนั้นนะฮะพี่ก็มาทำการปลูกแปลงแครอทหน้าเขาวงกตให้เรียบร้อยมีอยู่20แปลงวางไปเลยครับนี่คืออาหารอันโอชะของเราทุกคน ปลูกเอาไว้กันตุยนะครับ เก็บอะไรไว้วะเก็บพวกแครอทพวกฟักทองไปกินนะฮะในเขาวงกต การเอาไว้ปลูกไปก่อน20แปลงวางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็ไปบุกไบโอมภูเขาไฟกันทุกคนเรามาหาถุงลาวานะฮะ นี่กลัวที่ไหนก็มาดิครับไอ้พวกลัทธิไอ้พวกลัทธิหวดยับหมดอะครับหวดยับหมดอะครับ อ่ะเก็บมาให้หมดนะฮะจังหวะนี้ บอกเลยแวมไพร์ตรงนี้โคตรโหดโคตรอันตรายโคตรตึงนะครับแถมโคตรเท่ <laughs> ไปเปิดกล่องกันท่านผู้ชม นี่ฮะกล่องนี้ถุงโอเคถุง ไป นี่ฮะมาล่าต่อทุกคนเดี๋ยวเอาพวกลัทธิพวกนี้นะครับไปบูชายันให้หมด เพราะว่าพี่ต้องการที่จะ ทำหมวกสุดเท่อีกหนึ่งใบนั่นเองทุกคน ไปครับ เก็บมาเก็บมา การแหลกก็เก็บมาให้หมดฮะอย่าปล่อยมันไว้บนพื้น โซโซเข้าไปจวกจวกจิ้มจิ้มกระโดดขึ้นไปจัดการมัน อ่ะฮะง่ายๆ easy easy นี่ครับ จากนั้นก็เอาไปบูชายันให้เรียบร้อย20ตัวแบบตึงๆดูดีว่าจะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับการบูชายันรอบนี้ อะไรวะนะ อ๋อนี่ไงเจมแดงที่เราต้องการทุกคน มาฮะออกล่าลัทธิกันต่อแล้วก็มืดด้วยเฮ้ย เดี๋ยวนะโอ้ยแกะ เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยมันเบียดมันเบียดมันเบียดโอ้มาโอ้ มันชนกระเด็นทุกคน เดี๋ยว จุกเอ้ยในเขาวงกตเองยังทำอะไรข้าไม่ได้เลยในพื้นที่แคบๆอ่ะ อันนี้เองจะไล่ขวิดข้าได้หรอพี่ชาย นี่ฮะดูดีๆว่ามันจะวิ่งทางไหนแล้วก็จุกหลบเฮ้ยแมวมอสแมวมอสไฟแมวมอสไฟ เองเจ้าอ่ะเพื่อนเองอยู่ดีๆไม่ว่าดีเองมาไล่ข้าทำไมฮัลโหล มา แกะหายไปแล้วนะครับ มาดิครับลัทธิล่วงไปแล้วเหลือแมมมอสครับมาดิครับตัวจัดหมดไม่สนนะฮะจังหวะนี้ นี่ครับหลังจากนั้นพี่ก็ขึ้นมาบนแท่นผลิตกระสุนทุกคน นี่ครับ เก็บหมดตอนนี้คือไล่เก็บพวกลัทธิเลยนะก็คือไล่เคลียร์ไบโอมภูเขาไฟเลยนะเพื่อที่จะเอาพวกลัทธิเนี่ย ไปบูชายันนะครับเพราะว่าเจมแดงพี่อ่ะมันไม่พอเว้ยเผลอเอาไปย่อย เผลอเอาไปย่อยก็ต้องมานั่งล่าพวกลัทธินะครับเคลียร์พวกลัทธิจนหมดอะจนไอ้พวกในไบโอภูเขาไฟหมดอะทุกคน นี่ฮะเก็บไปเก็บไปหมดนะฮะ น้ำมันผลิตกระสุนเล่นไปนะฮะเพราะว่าพี่ไม่ได้ใช้ละตอนนี้ปล่อยกองไฟดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นดาบไป นู่นทางนู้นอีกหนึ่งตัว ไป นี่ฮะเสร็จแล้วเอ้ยโบโอ้โหดีมันไม่ชนเราตกลาวาไม่งั้น game over ดูดีได้ไหมรอบนี้ นี่ครับ บูชามาเป็นเส้นเป็นสายเลยทุกคนโอ้โหดาบไฟกับ gem เขียว มันไม่มี gem แดงอ่ะ โอ้ต้องไปล่าอีกแล้วสินะ หลังจากนั้นนะฮะพี่ก็ทำการล่าอีกรอบหนึ่งจนได้ gem แดงมาในที่สุดก็มาเรียกราชาลัทธินะฮะ มา ขออนุญาตใช้ shotgun สอยหัวไปเลยแล้วกันทุกคนนะฮะเพื่อการที่จะจบเกมแบบรวดเร็วทันใจวัยรุ่นนะฮะ ไม่อยากลีลาแล้วจังหวะนี้เราอยากจะไปอยู่ในเขาวงกตแล้วฮะ นี่ทุกคนในเขาวะ อ๋อนี่ไงเรายืนเหยียบมันอยู่นี่ฮะของที่เราต้องการคือเขาเว้ย เก็บระเบิดขวดไปด้วยนะครับ ไปเราไปทำหมวกกันต่อดีกว่านะครับและตอนนี้พี่ก็ถึงทั่งเหล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับประกอบทั่งเหล็กเสร็จแล้วนะครับก็เลือกคราฟหมวกเลยทุกคน นี่ฮะเขาต้องการเปลือกแมงป่อง6ชิ้นเขาราชาลัทธิ1ชิ้นนะครับแล้วก็เอามาคราฟเราก็จะได้หมวกสุดเท่ ได้ไงทุกคนใส่คู่กับเสื้อแวมไพร์ โอ้โคตรตึง <laughs> ไปทุกคนเราได้หมวกสุดจ้าบมาแล้วเราไปเขาวงกตกันต่อดีกว่านะครับ นี่ฮะวิ่งไปวิ่งมาก็เจอจนได้ทุกคนเพราะว่ากองไฟเรามันหมดไง โอ้โหกว่าจะวิ่งหาเจอนะฮะ ใช้เวลานานอยู่พอสมควรเดินเข้าไปแล้วจังหวะนี้อ่ะ มาครับได้เวลาวิ่งเล่นในเขาวงกตแล้วทุกคนตอนนี้ของพี่ก็ฟูลแล้วครับพร้อมบวกพร้อมวิ่งหนีกวางวิ่งหนีแกะนี่ไงพูดหนึ่งแม่งก็มาเลยเสียงโหยหวน <laughs> เอา ดูดิมันจะโผล่หัวมาป่ะมันจะโผล่หน้ามาไหม พี่ว่ามันไม่ยากนะสำหรับการวิ่งหนีพวกกวางในเขาวงกตนะฮะเฮ้ยแต่ที่น่าไอที่สำคัญนี่คือไอตัวไอโบ้พวกนี้แหละทุกคน เพราะว่าไอพวกไอโบ้มัน spawn มาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเล่นพวก no class อ่ะมันก็ต้องมีพวก bandage เยอะหน่อยไม่งั้นก็ต้องหาเคียวให้ได้อ่ะทุกคนไงเห็น ขากวางไหม นี่ฮะ นี่เรื่องอาหารการกินเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเรามีถุงลาวานี่ฮะ เราสามารถเก็บกินได้เลยทุกคนอยู่ในเขาวงกตได้แบบ easy bro โชคดีที่ว่าไม่เจอถุงยักษ์นะ ก็เลยไปเก็บถุงลาวาไว้นะ <laughs> อ่ะ รอเช้าครับคืนนี้ก็ปลอดภัยทุกคนเนี่ยอย่างที่บอกนะครับระวังไอโบ ก็โดนเรา2ทีก็ตุยนะ นี่ครับ เลือดก็รีขึ้นเรื่อยๆทุกคน เนี่ยฮะพี่วิ่งไปวิ่งมาก็เข้าสู่วันที่64ละ วิ่งอยู่เลยเนี่ยทุกคนไม่มีอะไรมาก นี่ครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเด็กสักหน่อยดูดิว่าเด็ก4คนเป็นยังไงบ้างนี่เป็นไง ก็ยังนั่งร้องไห้เหมือนเดิมทุกคนไม่เปลี่ยนแปลง <laughs> เอา ดีครับ คืนนี้พี่ก็จะมายืนแอบอยู่บนนี้แหละ ดูดิว่าไอโบจะกัดถึงหรือเปล่านะทุกคน เหมือนได้ยินเสียงโหยหวนปะวะ นะฮะได้ยินเสียงโหยหวนแล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้ากวางด้วย นั่นไงไอโบมาแล้วทุกคนนั่นไงมันกัดเราถึงว่ะ มันกัดเราถึงมันกัดเราถึงอันตรายเฮ้ยเฮ้ยไอโบหัวติด มีไอโบหัวติดด้วยเห็นไหม นี่ไอโบหัวติด <laughs> น่าสงสารนะครับ เราก็ช่วยน้องเขาเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเอามากินด้วยจังหวะนี้ และตอนนี้นะครับก็เช้าแล้วทุกคนนะฮะก็ วันที่67ใช่ไหมเราไปหาหมาอีกสักหนึ่งตัวเอาไว้เลี้ยงดีกว่าเอาไว้เฝ้าหน้าถ้ำทุกคนจังหวะนี้ เอาไว้เฝ้า ไร่เล็กๆของเรานะครับหน้าถ้ำ นี่ฮะหมาเฝ้าสวนเป็นไงหมาเฝ้าสวนก็มาวะ นี่ฮะไป เหลือเจ้าสกายไว้แค่ตัวเดียวก็พอมั้ง ให้เจ้าสกายนั่งเฝ้าสวนไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจ้าตัวนี้พี่ปล่อยไปเลยแล้วกัน นี่ฮะมีน้องหมาแค่ตัวเดียวก็น่าจะพอ แป๊บๆแม่งก็มืดอีกแล้วว่ะทุกคนยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เอา เรามาโอ้ยยังไม่ทำอะไรเลยเฮ้ยมาแล้วครับกวางเรามาแล้วฮะจังหวะนี้ วิ่งดิจับวิ่งดิจับแล้วแม่งตาแดงด้วยอุ้ยทางตันทางตันพี่ชายจุกจุกก่อนโดนหนึ่งทียังไงโบดักหน้าวิ่งดิครับกวางไม่ทันแล้วทุกคน มันหลอนแล้วกวางมัน กวางมันวิ่งตามเราไม่ทัน เห็นไหม ซึ่งในความที่มันเป็นเขาวงกตใช่ไหมพอมันวิ่งตามเราไม่ทันเนี่ย เห็นปะมันก็จะมาตีเราไม่ทันนะเหมือนมันติดกำแพงอ่ะทุกคน นี่ครับพี่วิ่งหนีไปวิ่งหนีมาก็วันที่74ไปแล้วเนี่ย มันก็ชิลเหมือนกันนะไม่ได้ยากนะฮะเราต้องระวังช่วงฝนตกฟ้าผ่านะครับช่วงนั้นแหละที่ต้องระวัง เนี่ย พี่ก็อยู่แบบเนี้ยเห็นปะวันที่89ไปแล้วเห็นปะ เนี่ยอยู่เป็นเพื่อนเด็กนะครับ ฝนตกฟ้าผ่าแล้วก็ขยับนิดนึง นั่นไงมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วได้ยินเสียงมาอีกแล้วจูกไปเด จูกจูกเลยจูกจูกไปแอบหลังเสา ไม่น่าโดนนะเห็นไหม มันตีเราไม่โดนครับ นี่แหละแต่ต้องระวังไอโบ ต้องระวังไอโบเนี่ยโอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่ากูจะตายไหมเนี่ยเดี๋ยวเบนเนตเบนเนตเบนเนต โอ้วิ่งก่อนวิ่งก่อนทุกคน โอ้เสียเลิกเสียยามหมดนะครับโดนฟ้าผ่า อ้าวมันไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่ไงมันตามเราไม่ทันได้ไงตาแดง <laughs> ตาแดงมาเลย เดี๋ยวโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว วิ่ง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  มาแล้ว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  เดี๋ยว นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันตามเราไม่ทันแล้วทุกคน โธ่มันจะเก่งกว่าเราได้ยังไงวะเราอยู่ในเขาวงกตนะเว้ย นี่ครับหิวเราก็กินแค่นั้นเองทุกคนเห็นไหม ยังมีเวลาให้เรากินอาหารด้วยเป็นไงโบ เอาเลือดมาให้ดูดหน่อยเป็นไงเลือดจะเต็มแล้วทุกคน อย่างที่บอกด้วย passive ของแวมไพร์เลเวล3นะครับ เนี่ยพี่หลบไปหลบมาก็ วันที่94แล้วทุกคนเป็นไง ก็ผ่านคืนนี้นี่ไง99วันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลา123วิทุกคน ไม่ใช่123วิ123นาที <laughs> เฮ้ยไม่น่าแก้เลยว่ะเดี๋ยวน้องๆก็มาแก้ให้นะครับ โอ้โหนี่ครับอุ้ย99คืนในป่าของแท้นะครับเห็นไหม99คืนเป๊ะๆทุกคน อ่ะ นี่ครับเด็กน้อยก็ยังนั่งร้องไห้กันอยู่เหมือนเดิมนะฮะจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปดูฐานของเราหน่อยดีกว่าทุกคนว่าเป็นยังไง นี่ฮะออกมาข้างนอกก็เป็นอย่างนี้นะครับ พวกลัทธิเต็มเลยพี่ว่านะ อ่ะเดี๋ยวแวะไปดูในฐานนะครับนี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะเต็มเลยทุกคน น้องๆว่าพี่จะรอดไหมกับพวกลัทธิฝูงนี้พี่จะเคลียร์ได้ไหม คิดว่าไง เดี๋ยวลองปาตัวนี้ไปก่อนตัว potion เนี่ยไอตัวยาเนี่ย มี damage ปะ เนี่ยมันไม่มี damage โอ้โหคือไม่มีประโยชน์เลยนี่ว่า มาเลยครับมาเลยครับเริ่มเคลียร์เลยแล้วกันมา อุ้ยโอ้โหดีมันดูดเลือด เกือบตุย เกือบตุยอะครับ เดี๋ยวจัดการตัวยิงก่อนทุกคนตัวยิงมันอันตรายอุ้ยหลบมาก่อนหลบก่อน ตัวยิงมันอันตรายนะครับ มาเหลือแต่ตัวถือ Morning Star ทุกคนพลาดไม่ได้นะรอบนี้ พลาดทีเดียวโดนตุ๊บตับตุ๊บตับทีเดียวเลยนะฮะตุยแน่นอน มาเด มาเด มาเดใครเจ๋งกว่าใครเจ๋งกว่าใครเจ๋งกว่ามาเดครับมาเดครับอ้าวอู้โดนไปที เรียบร้อยทุกคนหวานเจี๊ยบ โอ้โห easy จบเจ้าไม่ต้องเล้าหรือทุกคน99คืนในป่าครับเคลียร์ลัทธิหมดดงฮะจังหวะนี้ด้วยเคียว1อัน <laughs> โคตรตึง ก็ประมาณนี้ละกันทุกคนถ้าชอบฝากกดไลค์กด sub หน่อยละกันนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ